สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่าน ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ คือจริงๆแล้วนะครับท่านผมก็อยากพูดเร็วอยู่นะครับ อยากพูดเร็วๆแล้วก็ ถ้าพูดเร็วเมื่อไหร่แล้วก็ผมพังทันทีเลยครับผิดแน่นอนครับท่านแม้แต่จำนวนการผลิตผมดูอยู่แท้ๆต่อหน้าต่อตานี่ครับยังพูดผิดเลยจะภาษาอะไรกับเหรียญนี่ครับ ผมทั้งที่ผมดูอยู่ ผมดูก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่ผมจะมารีวิวให้พี่เพื่อนน้องท่านฟังยังผิดเลยครับท่าน ผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านด้วยนะครับว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมอครับแต่บ่อยนักมันก็ไม่ไหวครับเหมือนกับกัน เป็นความจงใจอะไรประมาณนั้นนะครับท่านไม่ใช่ครับผมไม่ได้จงใจอะไรเลยครับจงใจที่จะให้พูดผิดเลยนะครับท่าน แต่มันเป็นเพราะ ตั้งแต่เกิดครับผมจะเป็นแบบนี้ตลอดคือผมเป็นคนที่พูดเร็วนะครับท่าน พูดเร็วพูดออกไปแล้วต้องมาพูดครั้งที่สองถึงถูกต้องครับ ครั้งแรกอาจจะพลาดไปครั้งที่สองอาจจะถูกครับมันเป็นลักษณะนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับท่านเพราะฉะนั้นที่ผมต้องพูดพูดผิดผิดถูกถูกนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะครับผมรู้นะครับแต่ มันแก้ไขไม่ได้ครับที่ผมไม่ตัดคลิปออกเพราะอะไรรู้ไหมครับ ตัดที่ผมพูดผิดออกเพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมต้องการปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติที่เราคุยกันนั่นแหละครับท่านบางคนคงเป็นเหมือนผมนะครับไม่ใช่เป็นเฉพาะผมแล้วกันเนาะ บางท่านอาจจะเป็นแต่บางท่านไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมไม่ได้พูดถึงใครนะครับพูดถึงตัวของผมเองนั่นแหละครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับเนี่ย ชิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่สวยงามเหมือนกันนะครับนี่ รอยขูดขีดมีแน่นอนครับรอยบุบรอยบี้ก็มีแน่นอนครับท่านแต่ไม่มากมายอะไรครับสำหรับเหรียญนี้ครับปีพศนี้นะครับสวยงามเหมือนกันนะครับ ขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ครับคมชัดแจ๋วมากครับต้องดูแบบนี้ครับใกล้ๆเลยครับเนี่ย ถึงจะเห็นความชัดเจนครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างมันก็เลยเห็นรอยสกปรกรอยดำคล้ำอยู่นิดๆครับแต่ไม่ถึงกับมากมายอะไรนะครับท่านเพราะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มา มาดูด้านหลังครับเนี่ย ชัดเจนนะครับประเทศไทยครับอักษรเบรลสี่ตัวนะครับท่านสำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาทางนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับท่านสองห้าสามหกนะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีพศนี้ครับ ผลิตน้อยนะครับเนี่ยไม่เยอะนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสามหกเนี่ยสำหรับปีสองห้าสามหกเหรียญนี้ปีพศนี้ครับได้มาเมื่อวานนี้ครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ผมได้มาวันนี้นะครับเหรียญที่สิบสี่ครับ หลังจากที่ได้ก่อนหน้านั้นสิบสามเหรียญครับเหรียญที่สิบสี่คือวันนี้ครับได้มาเลยครับท่าน สดๆร้อนๆเลยนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับ ตรงนี้ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านข้ามมาเฉยเลยผมเนี่ยข้ามมาจากวัดอรุณเลยข้ามมาจนถึงสิบบาทด้านล่างเลยนะครับ รู้สึกจะใจร้อนเกินไปครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปีสาม หกนี้ครับ สองห้าสามหกนี้จำนวนการผลิตน้อยมากครับท่าน สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน ย้ำอีกทีนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน โอ้โห แค่สิบล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับ ในระดับยูนซีนะครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามร้อย ห้าสิบบาทไปแล้วครับท่าน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าราคาจะสูงขนาดนี้สิบล้านเศษๆนี้ตกอยู่ที่เหรียญละ สามร้อยห้าสิบบาทครับในระดับยูนซีนะครับจากสามล้าน จากสามร้อยเมื่อสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนแล้วครับท่าน มาถึง ขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทเป็นสามร้อยห้าสิบบาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับไม่ขยับครับอยู่เท่าเดิมครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านไม่ขยับเลยครับท่านผมก็ยังงงอยู่ทำไมไม่ขยับครับทั้งๆที่สิบล้านเศษๆนี่หายากมากเลยนะครับคุณจะเจอในตีละเหรียญเพราะผลิตมานานมากพอสมควรเลยนะครับ